อำนาจต่อรองของลิซ่าที่ YG ไม่อาจปฏิเสธ เงื่อนไข BLACKPINK ต่อสัญญาวง แต่ยังไม่เซ็นสัญญาเดี่ยว เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยของคนทั่วโลกโดยแท้จริงครับ เพราะคำถามที่ค้างคาใจกันมาพักใหญ่ ได้รับคำตอบกันไปเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อ YG Entertainment นั้นครับได้ออกมาประกาศข้อสรุปเกี่ยวกับสัญญาของสี่สาวเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก อย่าง BLACKPINK ครับว่ามีการต่อสัญญาสำหรับการทำกิจกรรมวงอย่างเป็นทางการ นั่นก็หมายถึงครับว่าในโอกาสอันใกล้ครับชาว BLINK และทั่วโลกก็ยังคงมีโอกาสได้ชื่นชมผลงานของทั้ง 4 สาวในนามของวง BLACKPINK ที่ยังคงอยู่ภายใต้สังกัดของ YG เหมือนเดิม ที่แน่ๆครับประกาศดังกล่าวนั้นก็ส่งผลให้หุ้นของ YG นะครับพุ่งขึ้นจาก 48,000 วอน กระโดดมาอยู่ที่ 61,900 วอน หรือเพิ่มขึ้นมากกว่า 29% เลยทีเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นแหละครับย่อมสะท้อนให้เห็นว่าสี่สาว BLACKPINK ไม่เพียงทรงอิทธิพลในวงการเพลง K-Pop เท่านั้น แต่ยังทรงอิทธิพลถึงขนาดที่ว่าสามารถกำหนดชะตากรรมของค่าย YG ได้เลยทีเดียว ลองเปรียบเทียบกันดูครับว่าถ้าวันนี้สี่สาวนั้นตัดสินใจไม่ต่อสัญญาในนามวงกับ YG อย่าว่าแต่ว่าตัวเลข 48,000 วอนเลยครับเผลอๆอาจจะต่ำลงกว่านี้อีกไม่รู้เท่าไหร่ และที่ต้องย้ำกันตรงนี้ครับก็คือข้อสัญญาที่ YG ประกาศออกมานั้นครับครอบคลุมแค่เรื่องของการทำผลงานในนามวงร่วมกัน 4 คนเท่านั้น แต่ไม่ได้หมายรวมถึงสัญญาเดี่ยวๆของแต่ละคน โมเดลนี้ครับทางเกาหลีเรียกกันว่าออกจากค่ายแต่ไม่ออกจากวง ซึ่งใช้กันมาตั้งแต่ในยุคของวง Girls Generation นั้นแล้ว หรือแม้กระทั่งกรณีของ GOT7 ครับก็เช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าสำหรับกรณีของ YG และ BLACKPINK นะครับกับการใช้โมเดลนี้ต้องถือว่า win-win กันทั้งคู่ เพราะเอื้อประโยชน์ด้วยกันทุกฝ่าย YG ก็คงจะมี BLACKPINK เป็นเสาหลักของค่ายต่อไป ที่จะสามารถสร้างรายได้และกำไรให้กับต้นสังกัดอย่างมากมายมหาศาล โดยชื่อเสียงที่โด่งดังไกลไประดับโลกแล้ว ขณะที่สี่สาวเองนะครับก็สามารถมีอิสระในการรับงานในรูปแบบอื่นๆของตัวเอง โดยผลประโยชน์นั้นครับก็ไม่ได้ถูกหารแบ่งกับ YG และคงยังมีนามสกุล BLACKPINK ต่อท้ายชื่อเหมือนเดิมของทุกคน แต่ข้อตกลงและเงื่อนไขดังกล่าวนะครับไม่ใช่ที่จะเกิดขึ้นกันได้ง่ายๆกับศิลปินในสังกัดค่ายยักษ์ใหญ่ระดับ top 4ของเกาหลี หากว่าไม่มีอำนาจในการต่อรองสูงสุดจนต้นสังกัดไม่อาจจะปฏิเสธได้ ซึ่งกรณีของ BLACKPINK นะครับยังไง YG นั้นก็ต้องยอมโดยไม่มีทางเลือกอื่น และก็ต้องยอมรับนับถือในความเด็ดเดี่ยวของสมาชิกทั้ง 4 คนครับที่สามารถต่อรองผลประโยชน์ให้กับตัวเอง โดยไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือต้องตกเป็นเบี้ยล่างของใครอีกปฏิเสธกันไม่ได้เลยครับว่าฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้ BLACKPINK ก้าวมายืนในจุดที่สามารถร่วมกำหนดกฎเกณฑ์และเงื่อนไขของสัญญานี้ได้ครับเพื่อให้ได้ซึ่งผลประโยชน์ที่คุ้มค่ากับตัวเองมากที่สุด ก็ย่อมจะหนีไม่พ้นสมาชิกสาวชาวไทยคนเดียวของวงครับอย่างลิซ่าลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK ของเรานี่แหละครับที่เป็นคนสามารถเปิดประตูสู่สากลให้คนทั่วโลกได้รู้จักกับวง BLACKPINK และเพลงในสกุล K-Pop ได้อย่างสง่างาม หรือจะมีใครเถียงไหมครับว่าในตลาดต่างประเทศไม่ได้รู้จักและให้การยอมรับในตัวตนของลิซ่ามากที่สุดถ้าเทียบกับสมาชิกคนอื่นๆในวง นั่นแหละครับไม่ต้องพูดถึงการเป็น brand ambassador ของสินค้าระดับ high-end หลายต่อหลายแบรนด์ไม่ต้องพูดถึงยอดผู้ติดตามใน IG ส่วนตัวที่พุ่งไปแตะ 99 ล้าน follow สูงที่สุดในบรรดา K-Pop และศิลปินป๊อปทั่วทั้งเอเชีย พูดง่ายๆเลยว่านาทีนี้ครับไม่มีใครหรือไม่มีอะไรมาหยุดยั้งลิซ่าได้อีกแล้ว แม้กระทั่งการที่เธอถูกแบนโดยการปิดบัญชีไว้ป๋อครับซึ่งถือได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในประเทศจีน อันเนื่องมาจากการที่เธอนั้นครับไปแสดงในคาบาเล่โชว์ Crazy Horse ในปารีสซึ่งค่อนข้างจะขัดกับขนบธรรมเนียมในแดนมังกรอยู่แล้ว แต่สุดท้ายนะครับลิซ่าก็กลับมายืนแบบโดดเด่นอยู่ในเว่ยป๋อได้ถึง 2 ครั้งติดต่อกัน ในช่วงระยะเวลาที่ห่างกันเพียงแค่ 1 สัปดาห์ ครั้งแรกนะครับจากงานเลี้ยงที่ทางสหราชอาณาจักรจัดขึ้นเพื่อต้อนรับประธานาธิบดีเกาหลีใต้ และสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งซึ่งส่งผลให้ keyword ของลิซ่านะครับได้รับการติดตามอ่านอย่างรวดเร็วในหมวดบันเทิง โดยมียอดผู้ดูกว่า 110 ล้านครั้งครับและสถิตินี้ครับมันหลอกกันไม่ได้อยู่แล้ว และครั้งที่2นะครับลิซ่าเธอปรากฏตัวเข้าร่วมชมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับนิวคาสเซิลที่สนามปาร์คเดอะแพงครับก็ส่งผลให้ลิซ่าขึ้นอันดับหนึ่งพร้อมกับมียอดการอ่านมากกว่า 130 ล้านครั้ง ล่าสุดก็กลับมาถล่มเว่ยป๋อซ้ำเป็นรอบที่ 3 จากข่าวการต่อสัญญาในนามวงกับ YG นั่นเองขณะสื่อโซเชียลมีเดียระดับยักษ์ใหญ่ๆของเมืองแดนมังกรนะครับยังเอาเธอไม่ลง ก็ไม่น่าแปลกใจเลยครับว่าทำไม YG นะครับถึงได้พยายามยื้อยุดสุดพลัง และยอมรับข้อเสนอทุกอย่างครับเพียงเพื่อได้ชื่อว่ายังมี BLACKPINK และ Lisa อยู่ในสังกัดนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ ลองเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ
Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.